สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณ kru fahfy อีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยวันเด็ก เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ก็คือ ความสำคัญ ประวัติ และคำขวัญวันเด็กค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณ kru fahfy ได้เตรียมนิทานเรื่อง วันเด็กมหัศจรรย์ของลาเต้ เด็กๆพร้อมกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีเด็กๆ พี่หน่อยชื่อนิวหน่อยนะจ๊ะ พี่หน่อยจะมาเล่านิทานให้ทุกๆคนฟัง วันนี้เสนอเรื่อง วันเด็กมหัศจรรย์ของลาเต้ ลาเต้ เด็กผู้หญิงตัวเล็กน่าเอ็นดู เจ้าของรอยยิ้มสดใส วันนี้รอยยิ้มของเธอหายไป เพราะคุณแม่ไม่พาเธอไปเที่ยวงานวันเด็ก เพื่อเป็นการลงโทษที่เธอดื้อ เพราะลาเต้เอาแต่กินขนมไม่ยอมกินข้าวปลาอาหารที่มีประโยชน์ ลาเต้ชอบกินขนมนี่นา ทำไมคุณแม่ต้องบังคับให้กินข้าวด้วย เธอบ่นกับตัวเองเบาๆ ขณะมองออกไปนอกหน้าต่างห้องนอนอย่างใจลอย ทันใดนั้นก็มีนกพิราบตัวหนึ่งบินเข้ามาในห้องและทิ้งซองจดหมายไว้บนโต๊ะก่อนบินจากไปในทันที ลาเต้เปิดซองจดหมายพบข้อความในนั้นเขียนว่า ยินดีด้วยนะเด็กหญิงลาเต้เธอคือหนึ่งในผู้โชคดีที่จะได้ไปร่วมงานวันเด็กในแดนเวทมนต์อะอะไม่เชื่อใช่ไหมล่ะไปที่หน้าต่างสิตอนนี้เลยไปดูเลยสิลาเต้ ลาเต้ไปที่หน้าต่างเธอได้ยินเสียงฝีเท้าของม้าในอากาศแล้วก็ต้องลืมตาโพลงด้วยความตกใจที่เห็นม้าสีขาวมีปีกบินมารับเธอถึงริมหน้าต่างโดยมีเจ้าชายรูปงามนั่งอยู่บนหลังของม้าตอนนี้ขึ้นมาเลยสิลาเต้ฉันจะพาเธอไปเที่ยวงานวันเด็กในดินแดนมหัศจรรย์เจ้าชายพูดเจ้าชายพาเธอนั่งม้าบินข้ามไปยังอีกมิติหนึ่งลาเต้ตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามของสถานที่ที่เธอเพิ่งมาถึงแห่งนี้มันเป็นโลกเวทมนต์ที่สวยสดแปลกตาอย่างที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนผู้คนก็สามารถใช้เวทมนต์คาถาได้เจ้าชายก็เช่นกันเขาร่ายมนตราเสกชุดที่สวยงามให้ลาเต้ได้สวมใส่ก่อนจะพาเธอเข้าไปในงานวันเด็กแห่งโลกเวทมนต์งานวันเด็กที่ลาเต้เคยไปนั้นแตกต่างจากที่นี่อย่างที่สุดในโลกแห่งนี้มีแต่กิจกรรมที่สนุกสนานสุดเหลือเชื่อเช่นแข่งขันขี่ไม้กวาดบนท้องฟ้าเกมใช้ไม้เท้าเวทมนต์ยิงแสงใส่เป้าที่บินได้ในอากาศมีคฤหาสน์ที่ทำจากขนมและน้ำพุที่พวยพุ่งขึ้นมาล้วนเป็นน้ำหวานหลากหลายสีสัน ลาเต้ลองกัดขนมครีมช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งแล้วก็ต้องตกใจในความอร่อยของมันเจ้าชายจึงอธิบายว่าขนมที่เธอกินไปนั้นคือฟองเดอาเรเอโรเป็นขนมชั้นสูงที่หากินได้แต่ในโลกแห่งเทพนิยายเท่านั้นเจ้าชายพาเธอขึ้นไปนั่งบนเรือเหาะขนาดมหึมาที่สามารถชมความงดงามของเมืองได้ทั้งเมืองได้จากบนท้องฟ้าลูกโป่งสวรรค์สารพัดสีจากพื้นเบื้องล่างลอยขึ้นสู่อากาศนับหมื่นหมื่นลูกลูกโป่งนั้นยิ้มได้กรอกตาได้และพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ด้วยเสียงเล็กๆแหลมๆฟังแล้วน่าขำ
ฮ่าสวัสดีฮ่าสวัสดีจ้าฮ่าสวัสดีสวัสดีฮ่า มามีความสุขกันเถอะฮ่าสวัสดีสวัสดีฮ่าสวัสดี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 ฮ่ามามีความสุขกันเถอะฮ่า
ลาเต้มองเด็กๆที่แข่งขันขี่ไม้กวาดแล้วอิจฉาเธออยากขี่บ้าง อยากขี่ไม้กวาดบินได้บ้างเหรอเจ้าชายถามอย่างรู้ใจเพราะเห็นลาเต้มองเห็นเด็กๆกลุ่มนั้นอย่างตั้งอกตั้งใจ ได้สิไปรับไม้กวาดเวทมนต์ที่กองอำนวยการได้เลยไม้กวาดขี่แล้วบินได้จริงๆลาเต้ลองขี่จนคล่องแคล่วมั่นใจก่อนจะขอเข้าร่วมการแข่งขันด้วยผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเป็นเด็กรุ่นราวคราวเดียวกับเธอทุกคนดูมีความมั่นใจเต็มที่แต่ผลปรากฏว่าเธอคือผู้ชนะฮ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 ะโอ้ ฮะหนูทำได้เย้ ผลปรากฏว่าเธอเป็นผู้ชนะได้รับรางวัลชนะเลิศท่ามกลางเสียงปรบมือของเด็กๆที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีเวลาแห่งความสนุกถึงแค่เที่ยงวันนะเจ้าชายเตือนก่อนงานวันเด็กจะเลิก เธอต้องกลับบ้าน ลาเต้พยักหน้าเข้าใจแม้จะเสียดายอย่างที่สุดในที่สุดความสนุกก็หมดลงเจ้าชายพาเธอกลับมายังโลกมนุษย์เมื่อถึงบ้านลาเต้อดถามเจ้าชายไม่ได้ว่าทำไมเธอถึงได้รับเลือกไปร่วมงานวันเด็กที่แสนสนุกขนาดนี้เจ้าชายยิ้มก่อนตอบว่า ทุกปีทุกปีทางเราจะมีการสุ่มรายชื่อเด็กที่โชคดีจากทั่วโลกน่ะหนึ่งในสิบล้านคนเชียวนะรู้หรือเปล่าลาเต้หนูช่างเป็นเด็กที่โชคดีจริงๆลาเต้น่าเศร้า งั้นก็หมายความว่าปีหน้าหนูก็คงไม่มีโอกาสเช่นนี้อีกเอาน่ามันไม่แย่ขนาดนั้นหรอกเจ้าชายพูดด้วยรอยยิ้มเห็นฟันขาวถ้าเธอเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ปีหน้าและปีต่อๆไปฉันสัญญาว่าจะมารับเธอไปงานวันเด็กอีกแน่นอนฮะจริงๆนะคะลาเต้ดีใจตกปากรับคำหนักแน่นด้วยดวงตาเปี่ยมไปด้วยความหวังเจ้าชายกลับโลกเวทมนต์ไปแล้วแต่ลาเต้มั่นใจว่าเธอต้องเป็นเด็กดีแน่ๆแหละเพราะปีหน้าเธออยากจะไปงานวันเด็กแห่งโลกมหัศจรรย์นี้อีกค่ะนิทานจบแล้วนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพี่นิวหน่อยด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไปจ้า
ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณ kru fahfy จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันเด็ก เด็กๆพร้อมกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ความสำคัญของวันเด็ก เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็ก ให้ความสนใจในการเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน เพราะเด็กเป็นบุคคลของประเทศชาติ ซึ่งจะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต และมีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศต่อไป วันเด็กหรือวันเด็กแห่งชาติตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี ซึ่งในปีนี้นะคะ ตรงกับวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณ kru fahfy จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติวันเด็ก วันเด็กแห่งชาตินะคะ กำหนดขึ้นเป็นครั้งแรกในวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตามข้อเสนอของนาย วี เอ็ม กุลกานี ผู้แทนองค์การสหพันธ์เพื่อสวัสดิภาพเด็กระหว่างประเทศแห่งสหประชาชาติ ทำให้วันดังกล่าวนะคะ เป็นวัน World Children's Day เพื่อตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน สำหรับประเทศไทยนั้นนะคะ จัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรกในวันจันทร์ที่ สาม ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตามมติขององค์การสหประชาชาติ ต่อมาคณะรัฐมนตรีมีความเห็นว่าช่วงเดือนตุลาคมที่จัดงานวันเด็กนั้น ตรงกับฤดูฝนในประเทศไทย ทำให้ไม่สะดวกในการจัดงาน และผู้ปกครองไม่สามารถพาบุตรหลานมาร่วมงานได้ จึงเสนอให้เปลี่ยนมาจัดงานวันเด็กแห่งชาติในวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม โดยเริ่มประกาศใช้ครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยแปด จนถึงปัจจุบันค่ะเด็กๆ ส่วนคำขวัญวันเด็กแห่งชาตินะคะ เริ่มใช้ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยมีคำขวัญว่า จงบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและส่วนรวม และในปัจจุบันนะคะ คำขวัญวันเด็กปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี โดยมีคำขวัญว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมค่ะเด็กๆ สรุปนะคะ วันเด็กแห่งชาติตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี ซึ่งในปีนี้นะคะ ตรงกับวันที่ แปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คำขวัญวันเด็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ก็คือ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญ ประวัติ และคำขวัญวันเด็กกันไปแล้วนะคะ คุณครูฟ้าจะขอให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ที่คุณครูฟ้าได้สอนเด็กๆไปในวันนี้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย